วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารยุคใหม่นะครับ เป็นภารกิจที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว นั่นก็คือบทบาทของกองทัพสหรัฐ ในการพยายามสร้างสันติภาพ ที่ต้องบอกว่าเปราะบางมากๆ ในบอสเนียช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความท้าทาย บทเรียน แล้วก็การเสียสละครับ คือในช่วงต้นทศวรรษ เก้าสิบ เนี่ยนะครับ สงครามกลางเมืองบอสเนียได้ฉายภาพความโหดร้าย ส่งตรงถึงห้องนั่งเล่นของผู้คนทั่วโลกเลย ผ่านจอทีวี ภาพการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความขัดแย้งที่รุนแรง มันสร้างความตกตะลึงไปทั่ว แล้วก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องจากทั่วโลกว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อหยุดการนองเลือดครั้งนี้ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยครับว่า แล้วเราจะเข้าไปหยุดชาติที่กำลังฆ่ากันเองแบบนี้ได้ยังไง คือมันเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากนะครับ ที่จะเข้าไปแทรกแซงความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ที่มันหยั่งรากลึกแล้วก็นองเลือดขนาดนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง ยู เอ็น ทั้งยุโรปพยายามแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็เลยต้องเป็นอเมริกาที่นำทัพเนโตตัดสินใจเข้ามาแทรกแซงเพื่อหยุดสงครามในบอสเนียให้ได้ครับ หกหมื่น นาย ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน กองกำลังปฏิบัติการของเนโตหรือที่เรียกว่า ไอฟอร์ เนี่ย มีกำลังพลมากถึง หกหมื่น นาย ถูกส่งเข้าไปในบอสเนียเพื่อบังคับใช้สันติภาพ ซึ่งถือเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจบลง แล้วในบรรดากองกำลังมหาศาลนี้นะครับ มันมีหน่วยหนึ่งที่เป็นเหมือนพระเอกของเรื่องที่เราจะเล่ากันวันนี้ นั่นก็คือกองพันทหารม้าที่หนึ่ง กรมทหารม้าที่สี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า Quarter Horse ครับ ภารกิจหลักของพวกเขาก็คือการบังคับใช้ข้อตกลงสันติภาพเดตัน ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ทำให้สงครามกลางเมืองที่ลากยาวมา สี่สิบสาม เดือนจบลงอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยังวางกรอบเอาไว้ด้วยว่าจะปฏิรูปโครงสร้างสังคมของบอสเนียต่อไปยังไง จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือมันมีความแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย ระหว่างสิ่งที่หน่วยทหารม้าเขาฝึกมา กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย คือปกติเนี่ยพวกเขาถูกฝึกมาเพื่อรบในสงครามเต็มรูปแบบเลยนะครับ แต่ภารกิจที่ได้รับกลับกลายเป็นการรักษาสันติภาพที่ซับซ้อน เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับพวกเขา พอเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าหก กองพัน Quarter Horse ก็เคลื่อนคนเข้าสู่บอสเนีย ภาพที่เห็นมันเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังสงครามเลยครับ บ้านเรือนพังเป็นซาก หมู่บ้านร้าง ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะแตกหัก ไม่ก็ดำเป็นตอตะโก หรือไม่ก็เต็มไปด้วยรูกระสุน แล้วไอ้ที่มองไม่เห็นด้วยตานะครับ แต่ว่าอันตรายสุดๆ ก็คือกับระเบิด เขาคาดกันว่ามีฝังอยู่ทั่วประเทศเนี่ย หก ล้านลูก หก ล้านลูกนะครับ เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อทั้งทหาร แล้วก็ชาวบ้านธรรมดา ผลกระทบกับผู้คนก็มหาศาลครับ สงครามครั้งนี้ทำให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลย มีคนเกือบสองล้านห้าแสนคนที่ต้องทิ้งบ้านของตัวเองไป มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความทุกข์ทรมาน มันแผ่ขยายไปกว้างขนาดไหน สภาพความเป็นอยู่ของทหารเองก็ก็แย่ไม่แพ้กันเลยครับ โดยเฉพาะที่ค่ายที่ชื่อ Thunderdome ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางโคลนสีน้ำตาลที่มันทั้งลึก ทั้งเหนียวแบบไม่มีที่สิ้นสุด มีนายทหารคนหนึ่งบรรยายเอาไว้เลยนะครับว่าโคลนที่บอสเนียเนี่ยมันบั่นทอนจิตวิญญาณ แล้วก็ดูดพลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ออกไปเลย แต่ท่ามกลางความหดหู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็มีโมเมนต์ที่ทำให้พวกเขารู้ว่า เออ ที่มานี่มันมีความหมายนะ อย่างที่จ่าสิบเอกท่านนี้เล่าไว้เลยครับว่า แค่การแสดงออกเล็ก ๆ น้อย ๆ จากเด็กคนหนึ่งมันทำให้พวกเขาเข้าใจได้ทันทีเลยว่า การมาของพวกเขามันสำคัญแค่ไหน โอเค นั่นคือภาพรวมตอนที่ไปถึง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าในแต่ละวัน งานรักษาสันติภาพเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็อันตรายมากครับ งานของหน่วย Quarter Horse เนี่ยมันหลากหลายแบบ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตั้งแต่การทำหน้าที่เป็นเหมือนกันชนระหว่างกลุ่มที่รบกัน การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่อันตรายสุดๆ ไปจนถึงการควบคุมฝูงชน แล้วก็มีที่น่าสนใจมากคือ การลาดตระเวนร่วมกับทหารรัสเซีย ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจบลง แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่สะท้อนความซับซ้อนของภารกิจนี้ได้ดีมากๆเลย เขาเรียกกันว่าเหตุการณ์ที่มาฮาลา คือตอนนั้นผู้ลี้ภัยชาวมุสลิมพยายามจะกลับไปหมู่บ้านเดิมของตัวเอง ซึ่งอยู่ในเขตของชาวเซิร์บ แล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นมา เหตุการณ์นี้ทำให้ทหารไอฟอร์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมาก เพราะในความขัดแย้งแบบนี้มันไม่มีใครเป็นคนดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในขณะที่สถานการณ์มันตึงเครียดนะครับ ผู้บัญชาการกองพันกลับเขียนจดหมายถึงครอบครัวทหารด้วยข้อความที่ โอ้โห มันสวยงาม แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังมาก เขาเปรียบเทียบการมาถึงของทหารอเมริกัน เหมือนกับการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิเลยครับ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ท่ามกลางซากปรักหักพัง เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่าบทสรุปของภารกิจนี้เป็นยังไง แล้วมันทิ้งบทเรียนอะไรที่สำคัญสำคัญไว้ให้กับกองทัพสหรัฐบ้าง นี่คือตัวชี้วัดความสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือหลังจากผ่านไปเกือบปี จากพื้นที่ที่เคยต้องใช้ทหารทั้งกองคนน้อยรบ ตอนนี้ใช้แค่กองพันติดอาวุธเบาๆ กองเดียวก็เอาอยู่แล้ว ถึงสันติภาพจะยังเปราะบางนะครับ แต่การทำงานอย่างหนักของพวกเขาก็สร้างความปลอดภัยขึ้นมาได้ในระดับที่น่าทึ่งจริง ๆ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยครับที่ได้จากภารกิจนี้พลตรีแนชเขาพูดไว้ชัดเจนมากว่าอำนาจทางทหารเนี่ยมันมีขีดจำกัดนะ คือมันหยุดการสู้รบได้ แต่ว่ามันสร้างสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนได้ด้วยตัวมันเอง และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้จากบอสเนียเนี่ยแหละครับ มันกลายเป็นเหมือนตำราเล่มสำคัญ ที่หล่อหลอมให้กองทัพสหรัฐ พร้อมรับมือกับความขัดแย้งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งในอิรัก แล้วก็อัฟกานิสถานนั่นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่เอาไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่า กองทัพอาจจะหยุดสงครามได้ก็จริง แต่ว่าพวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าสันติภาพได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่คือโจทย์ใหญ่ของการแทรกแซงทางทหารในยุคใหม่ ที่ทั่วโลกยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ